และนี่ก็คือบูธของจอห์นเดียร์ในงาน Agritechnica Asia ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งวันนี้เรามีรถแทรกเตอร์ตัวใหม่ล่าสุดที่เข้ามาเปิดตัวในงานนี้ด้วย ถ้าใครสนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์สามารถติดต่อได้ที่ taitaitractor ได้ทุกช่องทางกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ารถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ตัวใหม่นี้มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างและหน้าตามันเป็นยังไงกันนะครับ ตรงนี้เลยครับทุกคนมาครับ และนี่คือตัวใหม่ของ ซิก บี นะครับ และตัวที่เห็นอยู่ก็คือ หกศูนย์เก้าห้า บี ขนาด เก้าสิบห้า แรงม้า ผมไม่แน่ใจว่าตัวใหม่เขาอัพสเปคแรงม้าขึ้นหรือเปล่านะ แต่ว่าก็ยังใช้เป็นชื่อเดิมก็คือ หกศูนย์เก้าห้า บี นั่นเอง สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับ ที่เห็นได้เด่นชัดที่สุดของจอห์นเดียร์คันนี้นั่นก็คือไฟหน้าทุกคน โดยปกติแล้วไฟหน้าของจอห์นเดียร์ตัวเก่าที่เป็น ซิก บี รุ่นเก่า มันจะอยู่ประมาณนี้เหนือโลโก้จอห์นเดียร์นิดหน่อย อยู่ตรงนี้แล้วเป็นไฟเหลี่ยมแบบธรรมดาเป็นแบบหลอดไส้นะฮะ แต่ว่าตัวนี้นะครับไฟเขาเปลี่ยนเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับสองอันนะครับ แล้วก็ไฟขึ้นมาอยู่สูงทางด้านบนนะครับ คล้ายๆกับ ซิก เอ็ม ทำให้ดูโฉบเฉี่ยวและดูแบบ ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นสำหรับ ซิก บี คันนี้นะครับ และสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอีกอันนึงของเขาเนี่ยก็คือนี่ทุกคน เขามีเขามีสปอตไลท์ให้นะครับ สปอตไลท์นี่มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังอย่างละสองดวงนะครับส่องสว่างได้อย่างแจ้งจางปางชัวร์ๆแน่นอน คันนี้มี creeper เกียร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวท่านบนจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะฮะ แต่ว่าเราบอกด้านล่างก่อน เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ สี่ศูนย์สี่ห้า บล็อกเดิม บล็อกดี เพิ่มขึ้นมาคือตัวฝากระโปรง เอ้ยไม่ใช่ ตัวบังโคลนหน้านั่นเองครับ แต่ตัวนี้มันเป็นออปชันให้เลือกนะคนที่บอกนี้มันเป็นออปชันนะครับ ไม่ใช่ตัว standard ตัวนี้เป็นตัวออปชันที่ตัดเติมเข้ามาสำหรับ หกศูนย์เก้าห้า บี คันนี้ มีบังโคลนหน้าให้เพื่อกันฝุ่นกันอะไรกระเด็นขึ้นไปด้านบน สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือตัวเจ้าตัวกรองโซล่าหรือกรองดักน้ำตัวนี้เขามีการเปลี่ยนแปลงให้มันดูแน่นขึ้น ดูแน่นหนาขึ้นนะครับทุกคน นี่กรองดักน้ำเห็นชัดเจนมากว่ามันมีระดับน้ำอยู่ตรงไหนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ตัวกรองเชื้อเพลิงก็ยังอยู่เหมือนเดิม ปั๊มเดิมตัวเดิมนั่นเอง เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงกันนะครับผางเข้าให้ท่านผู้ชม นี่คือเบาะแกมเมอร์ เบาะดีเบาะเดิม เบาะที่แพงสุดๆ แล้วก็นั่งนิ่มที่สุด เบาะนี้ช่วยรักษาสรีระของร่างกายให้ไม่ปวดไม่เมื่อยด้วยนะทุกคน โอ้ย และผมบอกเลยแพง <laughs> ใครอยากได้เบาะนี้หลายหมื่น ผมบอกเลยนะครับสำหรับคันนี้เป็นแบบเกียร์เดินหน้าถอยหลังแบบไม่ต้องเหยียบคลัตช์และไม่ต้องหยุดรถสำหรับคันนี้นะฮะ แล้วก็พร้อมมาด้วยพ่วง control ตัวไฮดรอลิกทั้งหมด สาม จุดนะครับ จะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นใบมีดด้านหน้า แล้วก็มีให้ใช้อีก สอง จุดที่จะเอาไปใช้ตัวไหนก็ได้แล้วแต่ draft control อยู่ฝั่งนี้ และตัวนี้ตัว พี ที โอ เป็นแบบไฟฟ้านะครับ เปิดปิดไฟฟ้าเฉยๆนะทุกคน นี่เปิดปิดไฟฟ้าเฉยๆ มีเกียร์ทั้งหมด A B C D หนึ่ง สอง สาม นะครับ E สามสิบสอง แล้วมี creeper ให้ใช้อยู่ด้านนี้นะฮะ สุดยอดสำหรับเกียร์ creeper ของจอห์นเดียร์คันนี้ พวงมาลัยปรับได้บอกไปแล้วใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้แต่บอกอีกทีแล้วกัน สามารถปรับได้นะครับ ปรับสูงต่ำได้เห็นไหม อ๋อ เนี่ยถ้าสมมติใครไม่ชอบก็ปิดนะครับ ทำเลที่นั่งดูดีกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะดูดีกว่าตัวเดิมมากเลยอ่ะ ไม่ปวดหลังไม่เมื่อยแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์คันนี้ดีกว่านะครับ และด้านหลังของรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ นี่ที่ผมบอกว่ามันมีปลั๊กให้ สาม จุดนะครับ สีเขียวสีน้ำเงินสีน้ำตาล มีให้สามจุด มีกระบอกช่วยยกนะครับ รถรุ่นนี้เป็นกระแบบกระบอกยกนอกนะทุกคน สามารถแบบว่าซ่อมได้ไม่ต้องเปิดฝาไฮเพื่อให้มันเหนื่อยใจเท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องเหนื่อยใจนะครับ กระบอกใหญ่แข็งแรงทนทาน stabilizer เป็นแบบนี้เลย กระบอกชักข้างนะครับ ไม่ใช่ sway chain เป็นแบบ stabilizer นะครับ ตัว drawbar ก็นี่ครับ เป็นสลักล็อกแบบนิรภัยด้วย และที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือเจ้าตัวนี่เลยทุกคน ตัวรูสลักมันเป็นแบบ Cat สาม เป็นแบบนกแก้วนะครับ มีปลั๊กไฟให้ สุดยอดครับ หกศูนย์เก้าห้า บี ตัวใหม่ จัดหนักจัดเต็มแน่นอนตัวนี้ จอห์นเดียร์นะครับยังได้นำเอาเจ้าตัว Auto Track เข้ามาด้วยนะครับ กับนี่เลยทุกคนหน้าตาของเขานะครับ มีทั้งพวงมาลัยที่เป็น Auto Steering ด้วย แล้วก็มีตัวหน้าจอดิจิตอลนะครับ ไว้สังเกตการไว้ดูความเคลื่อนไหว ไว้จำกัดแปลงไว้ ทุกอย่างของ Auto Track และ Auto Steering มาอยู่ในนี้เพื่อการจัดการสวนแปลง สวนปาล์มสวนยาง สวนอ้อย หรือสวนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต่างๆ นานาสามารถจัดการได้ในระบบของ Auto Track Auto Steering นี้นะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Starfire หกพัน นะครับสำหรับแบรนด์ จอห์นเดียร์ ตัวนี้ แต่ผมบอกเลยนะฮะว่า จอห์นเดียร์ เนี่ยเขามีครบทุกอย่าง ครบทุก solution ในการจัดการแปลงขนาดใหญ่และขนาดเล็กนะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Starfire หกพัน ตัวนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์สามารถติดต่อได้ที่ไทยไทยแทรกเตอร์นะครับหรือช่องทางของ Tractor BOYz ได้ทุกช่องทางนะครับ แล้วก็บอกไว้ก่อนตัวนี้มันเป็นตัวไม่ใช่ standard นะทุกคน คันนี้ไม่ใช่ standard อ่าคันนี้เป็นตัวเลือก option เข้ามาติดแล้วนะครับทุกคน ถ้า standard ก็จะลด option ลงไปนิดๆหน่อยๆประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนกับบูธของจอห์นเดียร์ในงาน Agritechnica Asia สองพันยี่สิบสี่ ครับผม